สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo
ก่อนอื่นครับฝาก Fc ทุกท่านนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้กับช่อง
Tampaidoo ด้วยครับ
โอ้โหกลัวเหมือนกัน
เอา
โอ้โหนี่มันตัวโอ้โห
นี่ตัวเล็กอยู่
เดี๋ยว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 เอามาแนวนี่กันนะพี่ เอาอยู่ข้างเนี่ยแต่หันหน้าไปพุ่นอ่ะ
ไม่ใช่จงอางนะ <laughs> จงอางก็ตัวใครตัวมันอ่ะ
ผมว่ามันกลัวเหมือนกันนะ
โอ้นึกไฟฟ้าไม่กลัว ปฏิบัติการช่วยเหลืองูลงจากสายไฟนะครับ การไฟฟ้าร่วมด้วยฝ่าย กู้ภัย เจ้าหน้าที่ตำรวจ เราทำได้ทุกอย่างนะครับบูรณาการ เราจะ Tampaidoo อ๋อนี่เหรอ ปีนขึ้นไปเลยเหรอ
ลองขึ้นคนเดียวนะ
พี่เคยขึ้นไหมเนี่ย พี่เคยขึ้นเปล่าไม่เคยขึ้นเหรอ
เอาเล็กเอาเล็ก อย่าเพชรนะคะ
เบียดกันนะเนาะ
โอ้ แล้วถังลึกเลยขาไม่ถึงอีก ใจเย็นตะคริวกินนะเพ่
ทางเลิกอ่ะ
เอานี่เหรอ ฮะ เดี๋ยวไปที่มาห้าไปได้ มันต้องกีดสองคนขึ้นมาได้มันต้องกีดสองคน
ต้องใช้สองคนเอาอยู่ป่ะสองคนอ่ะ มันขึ้นได้ป่ะสองคนอ่ะ
ขึ้นได้ครับ
ขึ้นได้ป่ะสองคน
ได้ครับ
ได้อยู่นะ
ไม่ขึ้นขาก็อ่อนแล้ว
โอ้ กู้ภัยไม่มีกระเช้าเหรอ เอาละเอา
ยกข้อสาม
<laughs> อืม
ฟ้องเหมือนเลยวะ ฟ้องเออได้แล้ว มันเป็นคนที่โต๊ะ
ยังยังยังไม่เข้า เข้าแล้ว เอาไม่เข้าอีก เออเออ
นี่เอาไว้มันเป็นไง
โอ้ได้ละโอ้โห
ผมรู้สึกว่า
มันจะพันละมันจะพันละ อีกอันเนี่ย เอาเข้าเข้านิดหน่อย อ่าพันตัวเองแล้วออกละใกล้แล้วออกละ
อ๋อ
โอ้ขนาดมีกระเช้ายังลำบากเลย ออกมาลูกออกมา
เอาเนี่ยไปไม่ไปกินข้าวท้ายเลย ไปละ อ๋อหา โอ้ ขอโทษ
บ้านเลขที่เท่าไหร่
อ่า
ห้าแปดทับสองเด้อ
งดหน้านะ
ลงมาขอใส่ขอ โอ้ว้าว
เอาไม่ไปตีนะพุ่งเรื่องหัวเลย งาม สู้ขนาดเขา
เอาเข้าหน่อย
ต้องใช้มือเลยเปล่า คือผัดกลมเป็นนั้นเลย
ปอปอ
เก่งเนาะเก่งเนาะ
คานเข้ามาที่นั่นละ
เขาลำบากขนาด หางไว้
พันพันไม้ละพันไม้ละ
ตัวหางมันน่ะหางมันน่ะ
โอเคละอ๋อมันติดตรงนั้นอยู่นะ
งูนี่มันใช้หางกับมัดหาง
มันติดอันนั้นอยู่อะ
หางมันแหลมน่ะเนี่ย เดี๋ยวหางมันรู้แล้ว
ใช่ มันติดเส้นเดียว
ปวดงูนี่ วันคนท่องใจน่ะ คือจะเสียวเนาเราเฮ้ยอะไร
พันคนจนรัดตายอ่ะ
พันคนตายแล้วครับเนี่ย
ถ้าตัวใหญ่นะ
ขนาดตัวแค่นี้นะจับขนาดนั้นไปเลย ถ้าเกิดเราไม่เห็นมันเรา อะไรเนาะตายน่ะตกมุ้งน่ะ
ตัวเล็กนี่ไม่เป็นไรนะเล็ก มันรัดจนเป็นเกลียวเลย
โอ้โหนะ บาดเจ็บกันนะ ต้องกำฮะ กำมั้ง เห็นอ้างนี่ได้เนี่ยจับหัว จ้างเอาเมาแล้ว ไอ้เชื่อใครให้มองหัวว่าตัวเนี้ยกายมองว่า เล่นไปสองตัวละ ไม่ไปห้องโนนะโนจับเก่งนะมันได้มันจริง
ถ้าคนจับเก่งก็จับเลยอะกะ
ถ้าเป็นคงงานเงียบเลยนะมันนะ สองเนี่ย
ต้องใช้มือพันออกนะ
ไปพันมือ
เออพันมืออะ
พันมือ สองคนน่ะ สองคนนั่นนะ สองคนน่ะขึ้นไปคนเดียวมันได้น่ะจ๊ะ
มันพันขด
คอยเล่นนะ
ไกลละไกลละไกลละ โอ้บ่ได้บ่ได้
เงาไป
เออขายละขายละ ขายละนิดเดียว นิดเดียว ต้องเอาหางลง
โอ้โต๊ะที่ก็จะเสียจะออกมาแบบว่าเขาเขาไม่มา เดินออกมาเนี่ย ถามนู้น เขาพูดออกมากับ แจ้งไปข้างนอกหันแล้วก็
นิดเดียว
น้องขี่รถเลยอ่ะ น้องขี่รถมาอย่างนี้อย่างเดียว
นิดเดียวนิดเดียวตรงกลางนิดเดียวเนาะ ตรงกลางเหมือนขอเลย นิดเดียวเองอะ
อ๋อตัวเนี้ยเนาะ ว่าตัวเนี้ยสนใจเนี่ย
พี่มีไม้ยาวๆเสียบขึ้นมาไหม
เนี่ยไม่จะฟิวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ไฟฟ้าช่วยไม้เสียบขึ้นมาพี่
แมวเป็น แก้มองต้องหามัน
ตรงกลางตัวมันเนาะ แล้วมันลงมาใส่ไฟฟ้าแล้ว ไฟฟ้าก็ช่วยนะครับบูรณาการนั่นแหละโอ้โหเยี่ยม เยี่ยมมาแล้วลงแล้วลงแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไกลแล้วไกลแล้วพี่นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว ไฟฟ้าก็กลัวลงมานะ อ่าเลย โอ้
อ่าอ่าอ่าปัดมาอ่าปัดมาปัดมา ปัดมาปัดมา อ่าลงเลยอ่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
อามยืดมาเลยอามยืดมายืดมา
ตามยืดมา
ยืดมา
หลุดมือเนาะ
มันลบออกมาตาม พอแล้วพอพอพอ
ตัวน้อยอยู่
อยากกินตัวเดียวแต่ปุ่นตัวอีอ่อนวะ
โอ้แต่ในคลิปนี้ตัวใหญ่อยู่
ไม่ต้องลงข่าวดังเลยอ่ะอย่ายากยากขอโทษอ่ะ
มันหวานหมูเนี่ย ถ้ามาอยู่เนี่ย
เป็นไงอ่ะ
พอแล้วเนี่ยมันไปได้อ่ะ
โอ้ยอ่ะ เอาไปปล่อยเนี่ยฮะเอาไปปล่อยได้หมอติดต่อดอก
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
บ้านเชื่อบ้านงูให้ได้หรอ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ฝาก Fc ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ